พ่อใหญ่หมอนเอาธูปไปไว้ทางพุ้นซะ มันควน เอาไปปักไว้ทางหลังซะ จุดแล้ว มันควน เดี๋ยวสิควน เอา บัดนี้ตั้งจิตตั้งใจพึ่งพระรัตนตรัยด้วยกัน อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ขอผลไปนั่งหาได้กินจังหน่อยได้ นั่งนี่ล่ะ ครับแล้ว แต่ว่าบริจาคบ่ได้ค่ะ บ่มีแล้ว ครับ บ่ต้องนุ่ง
บัดนี้สิอัญเชิญรุกขเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้มาปกปักรักษา มานิยมสมพร ปริตวาน เมตตัง สเมตตา ภะทันตา อวิกขิตตจิตตา ปริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะ คะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ สุนันตุโพนโตเทวสังฆา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ที่ยายังอยู่ตามป่าไม้ไผ่พนอม ตามจอมเขาและจุ่มน้ำ ตามเทือนถ้ำและหอมเหว อยู่ตามวัดตามว่าตามเฮือนซ่านบ้านซอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องชาวบ้านกระยอมเคารพนับถือ ย่าพ่อปู่ย่าพ่อตามเหสักหลักเมือง มื้อนี้ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ซึ่งนำโดยคุณพ่อจันดีทวไร คุณแม่ราตรีทวไร พระเอกวัดศิวดล พร้อมน้องๆ นุ่งๆ ลูกหลานญาติพี่น้อง ได้ประกอบพิธีขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงลงมาปกปักรักษา ลงมานิยมสมพร ดอมฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าสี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  มื้อนี้แม่นวันดี วันดิถีอมุตตโส โตกอันนี้หากแม่นโตกไม้จันทน์ ขันอันนี้หากแม่นขันไม้แก้ว พ่อแม่เฒ่าแก่ปูนแปงแล้วจึงได้ย่อมา มีทั้งข้าวใส่พา มีทั้งมาลาตกแต่งกาบบัวแกว่งบายศรี มีทั้งไข่หน่วยดีเกลี้ยงปอดสุดยอดแล้ว พาขวัญแก้วยกยอ หมอพราหมณ์มาเป็นคนโซ่ให้เคียงคู่อยู่ซุ่มกินเย็น เคราะห์หรือเข็ญเวรทั้งหลายให้มันหลีกหนีไกล ฤกษ์บอกไว้ว่ามื้อนี้แม่นวันดีวันเศรษฐีมีเงินล้าน วันขึ้นบ้านใหม่แห่งมหามงคล วันดลใจใสสะอาด วันขึ้นครองราชย์แห่งมหาชัย เพิ่นจึงไปเชิญหมอพราหมณ์ผู้ฉลาด มานั่งอาสน์เอิ้นเชิญขวัญตามกระบวนโบราณกล่าวไว้ เชิญเทพไทยเจ้าผู้มีบุญมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้า ข่อยจักเชิญเอาเจ้าม่านฟ้าผู้อยู่กำฝ่ายเหนือมาซอยคุณซอยย่อขวัญหลานเจ้าเยอะ ข่อยจักเชิญเอาขวัญนางคำเผือผู้อยู่กำฝ่ายใต้ มาซอยคุณย่อขวัญหลานเจ้าเยอะ ข่อยจักเชิญเอานางเอกไทยผู้อยู่หออาสนะคำ มาซอยคุณขวัญย่อขวัญหลานเจ้า ข่อยจักเชิญเอาเจ้าพ่อแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยายที่นั่งไล่เลี้ยงล้อม บัดนี้พร้อมกันแล้วเสียงแซวแซวเตียงห้องโฮ โอเอาขวัญคุณพ่อจันดีทวไลยแม่ราตรี พระเอกวัดศรีวดลหมู่เจ้าให้มาเข้าสู่เคียง เจ้าอย่ามิดอิงติงยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพ่อวอ อย่ารอซาอยู่นานอย่าสำราญมัวเล่นกลางไพรอยู่ในป่าอยู่หน้าถ้ำบ่อนนั้น พันเฝ้าให้เต่ามา ข้าจักเอิ้นขวัญเจ้าคุณพ่อจันดีทวไลยแม่ราตรี พระเอกวัดศรีวดล ขวัญเจ้าไปเนากังแดนใดเอ้ย กะให้เต่า
มาเด้อขวัญเอ้ย
ให้ขวัญรีบฟังเป่าดอกมาเอาดอกสู่เก่งละว่ามายืน ขวัญเอ้ย กรณีสองเจ้า สร้างก่อเฮือนหลังงาม ตามไปดูภายหลังตั้งแต่ยังข้าวบุญ บุญนั้นมาถึงแล้ว แนวอยากมีบ้านหลังใหญ่ พ่อใหญ่เอ็นเอ้ย